สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งในการเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะคะ เรามาดูที่เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม0ก่อน บทนิยามกำหนดให้ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0นะคะ a กำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1เสมอ นักเรียนสามารถดูเนื้อหาได้ในหนังสือเรียนหน้าที่5นะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่1จงหาค่าของ -5 ยกกำลัง0นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าฐานในข้อนี้ ฐานของเลขชี้กำลังคือ -5 และเลขชี้กำลังเป็น0ไม่ว่าฐานจะเป็นเลขใดนะคะ เมื่อนักเรียนนำเลขชี้กำลังที่เท่ากับ0มายกกำลังก็จะทำให้ คำตอบที่ได้นะคะ มีค่าเท่ากับ1เสมอ ตามบทนิยามด้านบนนะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะ จงหาค่าของ 3a กำลัง5 b ยกกำลัง6ทั้งหมดยกกำลัง0นะคะ ทั้งก้อนนี้เป็นฐานนะคะ ฐานคือ 3a กำลัง5 b กำลัง6และเลขชี้กำลังเป็น0ดังนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนก็จะมีค่าเท่ากับ1นั่นเอง เพราะทั้งหมด ยกกำลัง0นะคะ ตัวอย่างที่3ค่ะ จงหาค่าของ2ยกกำลัง0บวกกับ 3x ยกกำลัง0นะคะ2ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1บวกกับ 3x ยกกำลัง0ก้อนนี้ทั้งก้อนนะคะ ฐานเป็น 3x เลขชี้กำลังเป็น0ก็มีค่าเท่ากับ1เช่นเดียวกัน ดังนั้น1บวก1มีค่าเท่ากับ2คำตอบที่ได้คือ2นะคะ มาดูบทนิยามต่อไปนะคะ เลขยกกำลังค่ะที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบบ้างนะคะ นักเรียนสามารถดูเนื้อหาได้ในหนังสือเรียนหน้าที่6นะคะ บทนิยามกำหนดให้ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0และ n แทนจำนวนเต็มบวก เราจะได้ว่า a ยกกำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจากฝั่งซ้ายนะคะของสมการนี้นะคะ a ยกกำลังลบ n เลขชี้กำลังเป็นจำนวน ลบหรือจำนวนเต็มลบนะคะ ซึ่งในทางคณิตศาสตร์นะคะ เราจะไม่นิยมเขียนเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนติดลบ ดังนั้นนักเรียนดูทางด้านขวาของสมการนะคะ เราจะทำ a ยกกำลังลบ n นะคะ ให้เป็นส่วนกลับ นั่นก็คือนำ a ยกกำลังลบ n มาไว้ทางด้านล่าง แต่พอ มันมาอยู่ด้านล่าง เลขชี้กำลังนักเรียนเห็นไหมคะ จากลบ n ก็จะกลายมาเป็น n จากจำนวนเต็มลบก็จะกลายมาเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 จงเขียนเลขยกกำลังในแต่ละข้อต่อไปนี้ ให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็มหรือเศษส่วน ข้อที่ 1 นะคะ 4 ยกกำลังลบ3มี 4 เป็นฐาน มีลบ3เป็นเลขชี้กำลังนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเลขชี้กำลังเนี่ยติดลบอยู่ใช่ไหมคะ เราจะต้องทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกนะคะ ดังนั้นเราก็ทำให้เป็นส่วนกลับค่ะ 1 ส่วนด้วย 4 กำลัง 3 นักเรียนเห็นไหมคะ จากลบ3พอ 4 ลงมาอยู่ด้านล่างก็จะยกกำลัง 3 นะคะ ลบก็จะหายไป จากนั้นค่ะ 4 กำลัง 3 หมายถึงมี 4 คูณกันอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ 4 คูณ 4 คูณ 4 ก็จะได้ 1 ส่วนด้วย 64 นะคะ ถัดไปข้อที่ 2 ค่ะ 3 ยกกำลังลบ4 มี 3 เป็นฐาน และก็มีลบ4เป็นเลขชี้กำลังนะคะ เราก็ทำให้เป็นส่วนกลับค่ะ ก็จะได้ 1 ส่วนด้วย 3 จากกำลังลบ4 ก็จะกลายเป็น 3 กำลัง 4 นะคะ เลขชี้กำลังจาก ติดลบก็จะกลายมาเป็นบวกนะคะ จากนั้นค่ะ 3 ยกกำลัง 4 ด้านล่างนะคะ มีความหมายว่า 3 คูณกันทั้งหมด 4 ตัว 3 คูณกัน 4 ตัวก็จะมีค่าเท่ากับ 81 คำตอบก็จะได้เศษ1ส่วน 81 นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ลบ3 ยกกำลังลบ4นะคะ ลบ3 ยกกำลังลบ4 เราก็ทำให้เป็นส่วนกลับก่อน ตัวนี้ฐานเป็นลบ3 เลขชี้กำลังเป็นลบ4 ฐานติดลบไม่ต้องสนใจนะคะ เราสนใจเฉพาะเลขชี้กำลังที่ติดลบเท่านั้น ดังนั้นเราก็นำลบ3ย้ายลงมาไว้ด้านล่างค่ะ ยังคง ติดลบ3อยู่นะคะ จากนั้นเลขชี้กำลังที่เป็นลบ4 พอลบ3ย้ายมาไว้ด้านล่าง ลบ4ก็จะกลายเป็น 4 เครื่องหมายลบหายไปนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็มากระจายลบ3กำลัง4ด้านล่างลบ3กำลัง4ก็จะได้ลบ3คูณกันทั้งหมด4ตัว นะคะ ตรงนี้ค่ะนักเรียนลบเจอลบกลายเป็นบวกใช่ไหมคะ คู่นี้ ได้บวก ลบเจอลบคู่นี้ก็เป็นบวก ดังนั้นลบ3คูณกันทั้งหมด4ตัว ก็จะได้คำตอบเป็นบวกเช่นเดียวกันนะคะคำตอบที่ได้ก็คือ1ส่วนด้วย 81 เป็นคำตอบ ข้อ 4 ค่ะ ลบ 6 ยกกำลังลบ 2 นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าข้อ 3 กับข้อ 4 ฐาน ข้อ 3 เป็นลบ 3 นะคะ ฐานของเลขชี้กำลังเป็นลบ 3 แต่ข้อ 4 ฐานของเลขชี้กำลัง เป็น 6 แค่ตัวเดียวนะคะ ลบด้านหน้าไม่ได้เอามายกกำลังลบ 2 ด้วยนะคะ ถ้าจะนำลบมายกกำลังลบ 2 ด้วย จะต้องใส่วงเล็บแบบข้อ 3 ดังนั้นข้อ 4 เราก็จะนำลบ ไว้ด้านนอกนะคะ เขียนลบไว้ก่อนเลย จากนั้นเรามาดู 6 กำลังลบ 2 กำลังติดลบใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะทำเป็น 1 ส่วนด้วย 6 กำลัง 2 นะคะ ลบอยู่เหมือนเดิมค่ะ 1 ส่วนด้วย 6 กำลัง 2 แสดงว่าด้านล่างมี 6 คูณกันอยู่ 2 ตัวนะคะ ลบข้างหน้ายังอยู่เหมือนเดิมค่ะ 6 คูณ 6 ได้ 36 ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือลบ 1 ส่วนด้วย 36 นะคะ มาดูข้อถัดไปค่ะ ข้อที่ 5 0.3 กำลังลบ 2 นะคะ กำลังติดลบ ดังนั้นทำให้เป็นส่วนกลับค่ะ ได้ 1 ส่วนด้วย 0.3 จากกำลังติดลบ 2 ก็จะกลายเป็นกำลัง 2 นะคะ จากนั้นค่ะ เรามาดูด้านล่าง 0.3 ทั้งหมดกำลัง 2 มีความหมายว่า 0.3 คูณกันอยู่ 2 ตัวใช่ไหมคะ คราวนี้ ทศนิยมคูณกัน เมื่อกี้เราเจอไปแล้วใช่ไหม 0.3 คูณกับ 0.3 ให้เราดูตัวเลขก่อนนะคะ 3 กับ 3 คูณกันได้ 9 ใส่ 9 รอไว้ค่ะ จากนั้นเรามาดูทศนิยม ตัวแรกเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ตัวนี้ก็ทศนิยมอีก 1 ตำแหน่ง เรานำตำแหน่งมารวมกันนะคะ ดังนั้นคำตอบก็จะต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เรามี 9 อยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เติม 0 ด้านหน้า 9 ไป 1 ตัว นักเรียนจะเห็นว่า 0.09 คือทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เป็นคำตอบ ถัดไปข้อที่ 6 ค่ะ เศษ1ส่วน2ยกกำลังลบ3นะคะ ข้อนี้ฐานคือเศษ1ส่วน2นะคะ และเลขชี้กำลังคือลบ3ดังนั้นเราก็จะทำให้ มันเป็นเลขยกกำลังที่ไม่ติดลบก่อน นำ1ส่วน2ย้ายลงมาไว้ด้านล่าง ทำเป็นส่วนกลับนะคะ ก็จะได้1ส่วน2 จากนั้นค่ะกำลังลบ3ก็จะเปลี่ยนเป็นกำลัง3นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ1ส่วนด้านล่าง1ส่วน2กำลัง3แสดงว่ามี1ส่วน2คูณกันอยู่ทั้งหมด3ตัวนะคะ1ส่วน2คูณ1ส่วน2และก็คูณ1ส่วน2การคูณเศษส่วนนะคะให้เรานำตัวเศษคูณตัวเศษนำตัวส่วนคูณตัวส่วนด้านบนเป็น1เหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างค่ะ1คูณ1ได้1 1คูณ1ก็ได้1 2คูณ2เป็น4 4คูณ2ได้8นะคะ ก็จะได้เศษ1ส่วนด้วย1ส่วน8คำตอบที่ได้ก็คือ8นะคะ ถัดไปค่ะตัวอย่างที่7ค่ะลบ1ส่วน3ทั้งหมดกำลังลบ2นะคะข้อที่7มีฐานเป็นลบ1ส่วน3ฐานทั้งหมดเพราะว่าเขาใส่วงเล็บมานะคะแล้วเลขชี้กำลังเป็นลบ2ดังนั้นค่ะเราก็ทำให้เป็นส่วนกลับก่อนเพื่อที่จะให้เลขชี้กำลังจากลบ2กลายเป็นบวกนะคะฐาน ลบ1ส่วน3เหมือนเดิมแต่เลขยกกำลังจากลบ2กลายเป็น2นะคะจากนั้นเราก็มากระจายด้านล่างค่ะลบ1ส่วน3ยกกำลัง2หมายความว่ามีลบ1ส่วน3คูณกันอยู่2ตัว คราวนี้นะคะมาดูด้านล่าง ข้างบนเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะด้านล่างค่ะลบคูณกับลบกลายเป็นบวกนะคะ1คูณ1เอาเศษคูณกันก็ได้1ด้านล่างส่วนคูณส่วน3คูณ3ได้9ดังนั้นคำตอบก็จะเท่ากับ9นะคะ งานวันนี้นะคะที่นักเรียนจะต้องทำมาส่งครูนะคะก็คือแบบฝึกหัดออนไลน์ครั้งที่2นะคะครูได้แนบไฟล์ PDF ไว้ใน Google Classroom เรียบร้อยแล้วนะคะ